เรื่องมันมีอยู่ว่าผมยาวแล้วค่ะ จากที่ไปทำสีมานะคะ แล้วไม่มีเวลาไปทำสีผมสักที สภาพหนังศีรษะดิฉันนะคะ ก็เห็นเป็นแบบว่าดำและทองสลับกันไป <laughs> คือแบบเออเอาไงดี ก็เลยไปหา review ดูนะคะ พวกแชมพูต่างๆเนี่ยแหละที่มันจะแบบว่าช่วยเคลือบสีผมให้มันยังงดงามเหมือนเดิม โดยที่แบบว่ายืดเวลาการไปทำร้านทำผมนะคะ ก็เลยเจอตัวนี้มาของโลแลแล้วแบบราคาน่ารักคิคุอโนเนะนะคะ บีบออกมาคือสีม่วง ม่วงแบบตะโกน ม่วงมาก ม่วงติดมือนะบอกไว้เลย แต่ว่าล้างๆถูๆสองรอบก็หายนะคะ อันนี้สระเสร็จแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกตามปกตินะคะ ก่อนจะสระก็ใช้แชมพูปกติที่แบบดูแลสีผมนะคะ แต่ไม่ใช่แชมพูม่วงก่อนเนาะ แล้วก็มาบำรุงนะคะไอก็จะฉีดพวกสเปรย์กันร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าผมทำสีมันจะค่อนข้างแบบ แห้งนิดนึงนะคะ ก็ดูแลดีหน่อยนะคะ ตบท้ายด้วย wet brush ค่ะ เป็นแบบหวีผมนะคะ ซึ่งหวีอันเนี้ยรักมากเลยอะสั่งพี่ซื้อมาให้จากอังกฤษนะคะ คือมันไม่กินผม แล้วก็เหมือนผมมันจะหลุดร่วงน้อยลงค่ะ แล้วก็เป่าเป่าเป่า ตอนแรกก็แบบรู้สึกคิดไปเองปะวะว่ามันดีขึ้นน่ะ คือแชมพูม่วงปกติก็เคยใช้ แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยเออไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็เฮ้ยประกายสีเหลืองมันหายไปจริงๆ คือลดลงเยอะเลยค่ะ แล้วสีมันดูหม่นขึ้น ถ้าเทียบกับตอนแรกก่อนสระ มันจะเห็นได้นิดนึงแบบไม่ได้มโนมโนแจ่มไปเองว่ามันดีขึ้นค่ะ